หลังมีความเคลื่อนไหวแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยต่อข้อเสนอของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.เรื่องข้อเสนอประเด็นสำคัญเพื่อประกอบการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดวาระการดำรงตำแหน่งของกำนันและผู้ใหญ่บ้านจากเดิมที่อยู่ในตำแหน่งจนเกษียณอายุราชการหรือ หกสิบ ปีเป็นปรับลงเหลือคราวละ ห้า ปี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงกรณีที่มีความเคลื่อนไหวคัดค้านว่าการจะทำให้บ้านเมืองประเทศสงบสุขเป็นหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเพราะมีหน้าที่โดยตรงคือการรักษาความสงบเรียบร้อยต้องไม่สร้างปัญหาเองต้องวางตัวเป็นกลางทำให้สถานการณ์สงบตามกฎหมาย ดังนั้นเวลาตัวเองมีปัญหาจะมาเรียกร้องอะไรต้องคิดดูให้ดีหากตัวเองมีจุดยืนไม่ดีในอนาคตเวลาจะไปห้ามประชาชนไม่ให้ก่อม็อบก็จะทำไม่ได้การมารวมตัวกันเป็นการชุมนุมก็จะไม่ใช่บริบทในเวลานี้ค่ะ ซึ่งแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมสปท.ก็มีมติเห็นชอบรายงานฉบับดังกล่าวด้วยคะแนนเสียง เก้าสิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเจ็ด เสียงงดออกเสียงอีก สามสิบสอง เสียงนะคะซึ่งหลังจากนี้สปท.ก็จะส่งความเห็นให้กับคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ สำหรับสาระสำคัญของรายงานดังกล่าวก็คือการลดวาระการดำรงตำแหน่งของกำนันจากเดิมให้อยู่ในตำแหน่งจนถึง หกสิบ ปีลดให้ดำรงตำแหน่งวาระละ ห้า ปีโดยให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนที่เลือกจากผู้ใหญ่บ้านที่สมัครรับเลือกเป็นกำนัน และให้อยู่ในตำแหน่งได้คราวละ ห้า ปีไม่จำกัดวาระเพื่อให้กำนันที่ได้รับเลือกจากประชาชนได้รับการยอมรับจากคนในพื้นที่ไม่เกิดการผูกขาดอำนาจและสั่งสมอิทธิพลในพื้นที่รวมทั้งการให้ประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ใหญ่บ้านทุก สาม ปีจากเดิมทุก ห้า ปี นายวิทยาแก้วภราดัยสปท.ด้านการเมืองกล่าวว่าการเข้าสู่ตำแหน่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านและวาระการดำรงตำแหน่งที่ต้องเกษียณอายุราชการทำให้เกิดการผูกขาดอำนาจขาดหลักพื้นฐานการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่วนกรณีที่สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยคัดค้านเรื่องดังกล่าวกรรมาธิการได้รับฟังเสียงจากตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วซึ่งหากฟังเสียงเพียงกำนันที่เสียผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ใช่แนวทางการปฏิรูปการเมืองแต่ต้องฟังเสียงประชาชนด้วยสปท.จึงเห็นชอบในการลดวาระของกำนัน ทางด้านของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยซึ่งส่วนใหญ่เป็นสายอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอภิปรายคัดค้านรายงานฉบับดังกล่าวโดยมองว่าจะสร้างความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายประชาชนในพื้นที่โดยการกำหนดวาระการทำงาน ห้า ปีจะทำให้ไม่มีความต่อเนื่องในการทำงานควรให้อยู่ในตำแหน่งจนถึง หกสิบ ปีตามเดิมค่ะ